คุณยานทิชาตามด้วยท่านเกษมสุภรานนท์ครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ ดิฉัน Yanathicha Buapuean สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องความไม่สบายใจของพี่น้องภาคเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในภาคตะวันออกมาปรึกษาหารือ ในสภาแห่งนี้หนึ่งเรื่องค่ะ สืบเนื่องจากประเด็นที่มีการสั่งย้ายนายชลธีนุ่มหนู ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 เข้าไปทำงานในกรมวิชาการเกษตรในตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช ซึ่งเป็นการย้ายนอกฤดูกาลและไม่ได้มีการแจ้งให้เจ้าตัวได้รับทราบมาก่อน จากกรณีนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ทั้งชาวสวนทุเรียน ชาวสวนมังคุด และชาวสวนลำไย ต่างพากันเป็นกังวลและตั้งคำถามถึงสาเหตุในการโยกย้ายครั้งนี้ ว่าย้ายเพราะสาเหตุอะไร มีเบื้องลึกหรือเบื้องหลังอะไร มีเรื่องเกี่ยวกับการขัดแย้ง หรือไปขัดผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดหรือไม่ เพราะการทำงานอย่างเอาจริงเอาจังของผอ.ชลธีในการควบคุมคุณภาพทุเรียนนั้น มีการตรวจจับทุเรียนอ่อนอย่างเข้มงวดทำให้การซื้อขายทุเรียนด้อยคุณภาพทำได้ยากขึ้นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาผอ.ชลธีเคยนำทีมเล็บเหี่ยวตรวจจับล้งที่รับซื้อทุเรียนอ่อนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีสร้างความไม่พอใจให้กับล้งจนมีการนำรถยนต์มาจอดปิดขวางทางเข้าออกพร้อมกับปิดประตูด้านหน้าล้งจนต้องขอกำลังเสริมไปยังหน่วยงานความมั่นคงและฝ่ายปกครองในพื้นที่ให้เข้ามาช่วยนอกจากนี้ตัวแทนของล้งยังได้มีการอ้างด้วยว่าตนเองเป็นที่ปรึกษาของคนใหญ่คนโตในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าวนี้เป็นข่าวที่โด่งดังในพื้นที่มากค่ะจากการทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจของผอ.ชลธีและทีมงานเล็บเหี่ยวในการควบคุมคุณภาพทุเรียนไม่ให้มีทุเรียนอ่อนและด้อยคุณภาพส่งไปขายยังต่างประเทศทำให้2ปีที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากลูกค้าชาวจีนได้ให้การยอมรับว่าทุเรียนไทยเป็นทุเรียนที่อร่อยและมีคุณภาพส่งผลให้ผอ.ชลธีได้มีการยอมรับและไว้ใจจากเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ถึงขั้นได้รับฉายาว่ามือปราบทุเรียนอ่อนค่ะในเหตุการณ์นี้ที่มีการสั่งย้ายในครั้งนี้นะคะทำให้เกษตรกรในพื้นที่ไม่เห็นด้วยในการสั่งย้ายเป็นจำนวนมากมีการรวมกลุ่มกันให้กำลังใจไม่ต่ำกว่า500คนนะคะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องภาคเกษตรกรอย่างแท้จริงดิฉันจึงขอให้ ผู้มีอำนาจทบทวนการสั่งโยกย้ายในครั้งนี้อีกครั้งค่ะขอปรึกษาหารือไปยังกรมวิชาการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ